สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่องสร้างรายได้จากเกมนะฮะวันนี้มีอีกหนึ่งเทคนิคดีๆมานำเสนอชาวช่องสร้างรายได้จากเกมทุกๆท่านนะฮะวันนี้ผมจะมาลงทุนในโต๊ะเกมรูเล็ตนะฮะโดยใช้ทุนน้อยแต่ได้กำไรชัวร์ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเอาใจสำหรับคนทุนน้อยนะฮะแล้วทำกำไรได้จริง สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนทั้งหมดนะฮะ โดยเทคนิคนี้นะฮะเราจะใช้แผนการเดินเงินทบคูณสองแล้วใช้เทคนิคการแทงสลับฝั่งแทงตรงข้ามผลที่ออกก่อนหน้านะฮะสมมุติว่ารูเล็ตในเกมนี้ออกที่สีดำเกมหน้าเราจะลงที่สีแดงโดยโต๊ะเกมรูเล็ตนี้นะฮะ limit ต่ำมากนะฮะเริ่มตั้งแต่สิบ บาทจนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เค นะฮะถือว่าเป็น limit ที่กว้างมากนะฮะสำหรับคนทุนน้อยก็เล่นได้นะฮะหรือว่าใครที่ทุนมากก็สามารถลงทุนในเทคนิคนี้ได้เช่นกันนะฮะแต่เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่รู้ว่าเทคนิคการแทงแบบสลับฝั่งจะเป็นแบบไหนผมได้ทำการอัดคลิปเต็มการลงทุนจริงไว้ทั้งหมดแล้วนะฮะผมจะลงที่สองช่องทางนะฮะตอนนี้ก็คือ YouTube ช่องสร้างรายได้จากเกมอีกช่องหนึ่งนะฮะแล้วลงกับเว็บ vk อีกหนึ่งช่องนะฮะเป็นสองช่องทางนะฮะช่องนี้จะเป็นทฤษฎีนะฮะอีกสองช่องจะเป็นปฏิบัติจริงนะฮะเพื่อนๆก็สามารถไปรับชมทาง YouTube ช่องสร้างรายได้จากเกมช่องนั้นได้นะฮะสิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือเรามีเทคนิคที่ดีแล้วอีกหนึ่งข้อสำคัญก็คือได้ตามเป้าแล้วควรหยุดลงทุนให้เป็นทุกเทคนิคมีความเสี่ยงก่อนการลงทุนจริงให้เพื่อนๆไปรับชมคลิปเต็มให้ดีก่อนศึกษาคลิปเต็มให้ดีก่อนก่อนการลงทุนจริงเราจะเปลี่ยนการพนันให้เป็นการลงทุนไปพร้อมๆกันเจอกันคลิปหน้านะฮะว่าผมจะเอาเทคนิคไหนมานำเสนอเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ